เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมกับโชว์รูมของร้าน
ใช่แล้ว Theater House
Theater House นะครับผม
ที่บางบัวทอง
บางบัวทองนะ
ซึ่งก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากออฟฟิศเราก็เดินทางมาก็ประมาณ 19-20 นาที
ทางราชพฤกษ์มาเราก็มีแผนที่นำทางมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่า ใช่ ใช่แล้วครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปพบกับ สินค้าที่ต้องบอกว่ามีที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย
ที่เดียวที่แรก ในประเทศไทย
แล้วต้องบอกว่าในเอเชียเนี้ยมีแค่ 4 ประเทศเท่านั้นที่ยังมีณขณะนี้นะ
อ่า ใช่แต่ที่เราน่าจะเป็นลำดับสอง
เราเป็นอันดับที่ 2 ที่ได้เจ้าตัวสินค้าตัวนี้มาเพราะเราไปขอมาก่อนบอกว่าเอ้ยโชว์รูมจะเปิดแล้วเราขอหน่อยละกันเราก็เลยได้มาติดตั้งเป็นที่ที่ 2นะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าว่าเซตที่เราบอกมาเนี้ย
ครับผม อ่า ใช่ ใช่ครับผม อ่า
มันเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันด้านในดีกว่าครับ
ได้เชิญครับผม
โอเคเราก็จะมาอยู่กันหน้าห้องที่เขาเขียนว่าหมายเลข1นะครับผม
อ่า ใช่
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ว่าเข้ามาชมข้างในก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไง
เชิญ ก็ด้านในก็ถือว่าเป็นที่นั่ง
ก็จะมีที่นั่งคอยอยู่ทางนี้นะครับผม
รองรับนะฮะ นี่นั่งสบายเวลานั่งคอย คอยแล้วไง
แต่ไฮไลท์ของเราเลยไม่ใช่โซฟาสวยๆแบบนี้นะผมไฮไลท์ของเราก็คือจะอยู่ที่ด้านขวามือ
อ่า ใช่เราเดินเข้าไปในห้องเราดีกว่า
ด้านนี้เลย
สำหรับห้อง Klipsch Cinema
ตอนนี้ก็ตกแต่งอยู่ในธีมแบบคล้ายๆแบบคาวบอยคาวบอยหน่อย
คาวบอยคาวบอย
นะครับผมก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นลายไม้แต่จริงๆเป็นแบบตัวซับเสียงหมดเลยนะ
อ่า ใช่ตัวอะคูสติกปริ้นลายไม้
ใช่เป็นตัวอะคูสติกเป็นลายไม้นะครับผมต้องบอกว่างานอันนี้เก็บได้ละเอียดมาก
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณมองดูข้างๆคุณจะเห็น surround แล้วคุณจะเห็น surround
อ่า
ของแบรนด์ Klipsch แล้ว
ก็เข้ามาก็จะเจอแบรนด์ Klipsch ก่อนเลย
แบรนด์ Klipsch ก่อนเลยนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมาพบกับตัว Real Custom Cinema Series ที่อยู่หลังจอ
อ่า อยู่หลังจองเราครับ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะพบเราก็ต้องบอกว่าทำไมเราถึงต้องใช้รุ่นนี้นะครับผม
ทำไมโอ๊ต
เพราะว่าประสิทธิภาพเสียงที่ออกมามันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าระบบ home theater ปกติ
อ่า ใช่
แล้วก็จะมีการส่งคลื่นเสียงความถี่ต่ำความถี่สูงที่ออกมาให้เข้า
ค่อนข้างครบ
ใช่ให้ค่อนข้างครบเหมือนเสมือนว่าเราอยู่ในโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมๆเลยคือเสียงไม่แพ้ในโรงภาพยนตร์ที่เราไป
อ่า ออกมาจากแผ่นเลย
แบบนั้นเลยแบบว่าห้องอัดเขาให้เสียงมาแบบไหน
อ่า ยังไง
คุณจะได้เสียงแบบนั้น
อย่างนั้นเลย
ฟังเดี๋ยวเรามาพบกันเลยดีกว่ากับรุ่น นี้นะครับผม RCC 102 BTS นะครับผม นี่เลยที่อยู่ด้านหลัง
อันนี้ก็จะเป็นจอสไลด์
จอแบบสไลด์นะครับผม
ซึ่งเราฝังลำโพงซ่อนไว้ด้านหลังของจอ
ส่วนมากลำโพงแบบนี้พี่วัดจะสังเกตนะว่าลำโพงแบบนี้เขาจะติดอยู่หลังจอที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนาโนที่ยิงเสียงออกมาได้
สามารถยิงเสียงทะลุผ่านออกมา
คุณจะเห็นว่าถ้าเป็นจอแบบปกติเสียงมันจะไม่
มันจะผ่านมาไม่ได้
ทะลุ ใช่ถ้าต้องเป็น
มันจะเหมือนมีอะไรกั้นอยู่
ใช่ต้องเป็นจอแบบนาโนเท่านั้นที่จะยิงเสียงออกมาแล้วภาพที่คมชัดก็คือจะต้องเป็นโปรเจคเตอร์ที่มันดีและจอที่มันดีสำหรับห้องนี้ก็เป็นจอขนาด
ที่มันดี ใช่ 100 100 180 180นิ้วครับผม
200 นิ้วหรือ 180 นิ้วนะครับผม จอ100ขนาด180 นิ้วโอเคเรามาโฟกัสที่ด้านหน้าคุณจะเห็นลำโพงที่เรียงตั้งเรียงกัน5ตัว ประกอบด้วยอะไรมั่งพี่วัด
ก็จะประกอบด้วยด้านขวาก็คือฝั่ง R ของเราก
ลำโพง ลำโพงฝั่งขวา
็จะเป็น ลำโพงขนาด15นิ้ว
15 นิ้วนะครับผม
ซึ่ง voice coil ก็ทั้งหมด3ขนาด3นิ้วเป็นไทเทเนียม
ไว้ ใช่ไว้คอย3นิ้วแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัว tweeter ที่แบบเป็นตัวแบบไทเทเนียม
เป็นไทเทเนียม
ที่อยู่ที่ 1.75 นิ้วนะครับผมเจ้าตัวนี้
ครับผม voice coil 3นิ้ว
แล้วก็จะมีตัวนี้เลยเขาเรียกว่าตัวขั้วต่อลำโพงตัวนี้จะอยู่ด้านหน้าก็คือจะไม่เหมือนกับไอ้ลำโพงบ้านที่เราใช้ปกติ
หัวต่อลำโพงทั่วไป จะอยู่ด้านหลังเพราะนั้นต้องการโชว์เพื่อความสวยงาม
ใช่พอเขาต้องซ่อนไว้แต่ไอ้ตัวนี้มันไม่จำเป็นที่ว่าเอ้ยเขาต้องซ่อนเพราะปิดจอลงมาเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ด้านหน้า
ไว้เวลา set up ก็จะค่อนข้างง่ายขึ้น
ใช่เพราะว่าเราไม่ต้องเข้าไปหลังจออะไรตรงนี้เลยแล้วคุณจะเห็น
ใช่แล้วครับผม
port ลมนะครับผม
พอร์ตลมด้านหน้านี่นะครับทั้งหมด 4 รู
จะมี port เขาเรียกว่าจะมี reflect port ขึ้นมาแล้วที่สำคัญของเจ้ารุ่นนี้
ครับผม
ผลิตและก็
มีลายเซ็นนะ
ลายเส้นที่วิศวกรที่เขาดูแลนะครับผมคุณจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้มีความ
ครับ
exclusive มาก
มีความเป็นพรีเมียมค่อนข้างสูง
พรีเมียมเขาเช็คกันตัวต่อตัวแล้วไม่ใช่มีแค่ติดแค่ตัวเดียวในรุ่นคุณจะเห็นว่าเขาติดเรียงกันเป็นตับเลยนะครับผม
ครับผม จะมีทุกรุ่นนะตั้งแต่ตู้ตั้งแต่ซับวูเฟอร์ center แล้วก็ขยับมาซับวูเฟอร์เหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็จะเป็นตัวด้านซ้ายของเรา
ด้านซ้ายนะครับผมมาต่อที่ซับวูเฟอร์ดีกว่าซับวูเฟอร์เป็นขนาดเท่าไหร่พี่วัด
ซับวูเฟอร์ ขนาด18นิ้ว
18 นิ้วนะครับผม
ไว้คอย 3นิ้วเช่นงาน
ใช่
ซึ่งเขาทำมาค่อนข้างที่จะ
ดี
พลังค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผมเป็นแบบซับวูเฟอร์ที่ขนาด18 นิ้วที่เรียกว่าเก็บรายละเอียดงานได้ดีมากเลยนะครับผม
ใช่ ได้สวยคือก็สามารถโชว์ก็ได้หรือสามารถซ่อนไว้หลังจอก็ได้
คือชุดนี้คุณจะสังเกตว่าชุดนี้เวลาถ้าเกิดสั่งเข้ามาคุณจะได้ลำโพง
เป็นตัว
ด้านหน้านี้ไปเลย
ไม่ได้มาทั้งแผงนะก็คือกล่องระบาย
กล่องละใบกล่องละใบ
แล้วก็เวลา install ก็คือการติดตั้งก็จะมีตัวนี้
เขาจะมีตัวเหล็กตัวนี้เชื่อมมาให้นะครับผมว่าเวลาเกิดการสั่นสะเทือนอ่ะเอ้ย
ตัวเหล็กเชื่อมไว้ ก็จะมีเชื่อมทั้งหมด ใช่
มันจะไม่แบบโยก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 เยกโยกเยกนะครับผม
มันจะไม่ แยกย้ายออกจากกันก็จะมีเชื่อมทั้งหมด3จุดข้างบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนี่แหละ
เรียกได้ว่าแน่นหนากันเลยแล้วเราไม่ได้เชื่อมกันแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาเราเชื่อมกันทุกตัว
ใช่เราเชื่อมกันทุกตัวเชื่อมมาเป็นแผง
นะครับผม คุณจะเห็นว่าเราเชื่อมกันทุกตัวเลย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นตัว center ก็จะลักษณะคล้ายกัน
จริงๆตัว L ตัว
LCR
CR มันเหมือนกันเป๊ะเลยดีกว่านะครับผม
ใช่ ถูกต้อง
ก็มาลองดูนะครับผม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยอยากได้ลำโพงที่มัน Exclusive
ใช่ครับผมสำหรับลำโพง cinema แท้
ที่อยากจะทำห้องที่มันแบบเป็นแบบ Experience X แล้วก็
ๆ
Premium อะไรแบบเนี้ย
ใช่
ต้องบอกเลยว่าตัวเซต RCC Real Custom Cinema ตัวเนี้ยจำเป็นอย่างมากนะครับผม
ถือว่าตอบโจทย์
ได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู
ครับ
system ของภายในห้องนี้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
ว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะมีพี่คนหนึงมา
เจ้าหน้าที่ของทาง
ใช่ เดี๋ยวเขาจะมาแนะนำเราตรงนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวก็มาดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เราก็มาอยู่กับพี่ต้นกล้าจาก Theater House นะครับผมก็อยากจะให้พี่มาแนะนำว่าเซตในห้องนี้เป็นเซตอยู่ที่
พี่ต้นกล้า ครับผม
9.2.6 นะครับผมด้านหน้าเราใช้อะไรมั่งครับพี่ต้นกล้า
อ่า
เครื่องเล่นจะเป็นของ Pioneer ครับ
เป็นเครื่องเล่นของ Pioneer นะครับพี่ต้น
ครับ
อ่าครับ
กล้า
ส่วน
ผม
AV Receiver เป็นของ Focal รุ่
เป็นของ Focal
น Astral ครับ
เป็นของ Focal นะฮะ Astral นะฮะ
เจ้าตัวนี้ก็บอกว่ารองรับขับที่ 16 Channel ใช่ไหมเอ่ย
อ่า
ใช่ครับ
โอ้เรียกได้ว่า Channel เยอะหลากหลายเลยนะครับผม
ใช้ได้เยอะ ตัวเดียวถือก็จบเลย
ใช่แล้วตัว Subwoofer 2ตัวที่พี่บอกว่าเป็นตัว Subwoofer ที่ออกมาขับเป็นพิเศษตัวนี้เป็นของยี่ห้อ
ใช้ Power Amp ของ PowerSoft รุ่น Mezzo ครับ
Power Soft นะฮะ
ขับ sub แยกเลยนะ
ถือว่าได้กำลังที่เต็มเปี่ยม
แล้วผมก็เห็นตัวกอง
ตัวไม่ได้ใหญ่ด้วย
ไฟด้วยพี่
อืมอ๋อมีเครื่องกรองไฟด้วยนะ
กองไฟครับผม ใช่ใช่แนะนำ
ครับเครื่องกรองไฟเป็นของ Elysian ครับ
เอลิเซียน
ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะเครื่องกรองไฟคือมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ใช้กับระบบ
อ่า สำหรับ system ใหญ่
home theater นะครับผมแล้วก็จอกับไอตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ใช้ของอะไรเอ่ย
ๆจอ
เป็นโปรเจคเตอร์จาก Epson ครับผม
Epson นะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดอยากได้เซตดีๆที่ลงตัวแบบนี้ทาง
Epson นะครับผม อ่า
Theater House ของเรา
สามารถจัด
รับ จัดตั้งแต่ระบบตั้งแต่0ไปยัน100เต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นการบิวห้องการจัดตัวกองไฟการจัดแอมป์การจัดตัวลำโพง
การวางระเดินสายไฟ
แม้แต่การวางตัวอะคูสติกอะไรตรงนี้ทางเราจัดการได้หมดเลยใช่ไหม
อ่าทุกอย่าง
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครอยากได้ system ดูหนังดีๆแบบนี้ home cinema ที่เป็นแบบ
อ่า
Exclusive สำหรับบ้านเราบ้านเดียวต้องบอกว่าไม่มีบ้านไหนเหมือนแน่นอน
ใช่
แค่มาปรึกษากับทาง Theater House นะครับผมก็มีทางพี่ๆทีมงานมีพี่ต้นกล้าคอยให้บริการอยู่ก็ต้องขอบคุณมากครับผม
ครับ บริการ ได้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับโอ
ครับผมครับ
อ่ะผ่านจาก
เค
system ไปนะครับผมเราจะมาดูว่าห้องเนี้ยเขาใช้ระบบอะไร
อ่า ใช้ระบบอะไร อ่า
คุณจะนับลำโพงข้างหน้านะ
อ่า
1 2 3
เป็นสามสี่
4
ตัว surround ครับผม
5 6นะครับผม 7
อ่า
8
ครับผม
9
ครับผม
เขาใช้ระบบ 9 เลยนะครับผม แล้วด้านหน้าซับวูเฟอร์อีก 2 เป็น
อ่า
9.2 เท่านั้นยังไม่พอ
9.2
ห้องนี้เขารองรับระบบ Dolby Atmos
Atmos อ่า
คุณจะเห็นลำโพงสีดำๆที่ฝังอยู่
อาจจะเป็นแผงดำๆ 6 ตัว
เขาใช้ถึง 6 ตัว
อืม
ห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นระบบ system ที่ครบถ้วนมาก ใช้ระบบ
9
9.2.6 กันเลยทีเดียวนะครับผม
อื้อหือ ถือว่าค่อนข้างที่จะ full option
ใช่เรียกได้ว่าห้องนี้ full option เลย แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่เรามาถ่ายวันนี้เขาใช้ด้านหน้าด้านล่างอ่ะเป็น
ใช่ อ่า ครับผม
Klipsch หมดเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ให้เสียงกลาง
คู่หน้าของเราอ่ะชุดหน้าอ่ะ
คู่หน้าของเรานะนั่นแหละ
เรียกไงชุดหน้า surround
ข้างหน้าแล้วก็ surround เป็นของแบรนด์
อ่า
Klipsch หมดเลย
ใช่
ผมต้องมาไฮไลท์ตัวนี้ก่อน
อ่ะ มา
พี่วัดใจสังเกตนะ เจ้าตัวนี้จะเป็นลำโพง surround ที่เป็นแบบเดียวกับที่ติดอยู่ในโรงภาพยนตร์
ใช่ ก็คือเป็นลำโพงของโรงภาพยนตร์โดยแท้เลย
ใช่ครับผมจะมี
ก็คือเราเอามาจำลองตัวเล็กลงมา
8 นิ้วกับ 12 นิ้วแต่ถ้าเป็นโรงภาพยนตร์เขาจะใช้
ครับผม
12 นิ้วแต่ตัวนี้เราจะใช้รุ่น
12 นิ้ว ตอนนี้เราใช้ 8 นิ้ว
8 นิ้วมา เพราะว่าเราไม่จำ
อ่า ขนาดห้อง
ขนาดห้องอยู่ที่ขนาดห้อง แต่ถ้าเกิดห้องคุณใหญ่กว่านี้คุณสามารถใช้เป็น
ใช่
12 นิ้วได้
สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกัน
ใช่นะครับผมเจ้าตัวนี้คุณมาลองดูการเก็บรายละเอียดงานนะครับผม
อ่า ก็ตัวนี้ก็จะมีตัวแขวนอยู่ด้านหลังก็สามารถยึดติดกับผนังแล้วก็แขวนเขาได้เลย
ได้นะผมเจ้าตัวนี้ด้านในก็จะมีดอกวูฟเฟอร์ขนาด
ครับผม 8 นิ้ว
8 นิ้ว แล้วก็จะมีตัว
ตัวฮอน
tweeter horn อยู่ด้านในนะครับผม
ครับผม
การเก็บรายละเอียดการเก็บงานก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม
อ่า อ่าใช่
ก็จากตรงนี้เราพูดถึง system มาหมดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราไป test หนังดูดีกว่านะครับพี่วัดว่าเดี๋ยวเราจะ test เรื่องอะไร
เดี๋ยวเรามาดูหนังกันว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผม
ได้เลยครับผม
That's not the Air Force. Run.
Did you think you could hide? Now you'll die screaming like your friend.
Think these little chains can hold
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับที่เรา
จบไปละสำหรับ
test เมื่อกี้ก็ต้องบอกว่าพอหอมปากหอมคอกันกับฉากแต่ละฉากกับหนังที่เอามา
การ test หนัง ถือว่า
test
ได้อารมณ์กันเลย
ใช่กับเรื่อง Bumblebee
Bumblebee
นะครับผมหลายคนก็อาจจะได้แล้วเอ้ยว่าจุดเด่นว่าของชุดนี้มันเป็นยังไงผมก็ต้องบอกว่า
แนวเสียงพลังเสียงเป็นยังไงเราได้สัมผัสกันแล้ว
ใช่
หรือถ้าอยากได้ประสบการณ์เปิดใหม่ในการทดสอบจริงๆ ก็ ลองมาฟังที่ร้าน Theater House
Theater House
ที่บางบัวทอง เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหน
นะครับผมเราจะมาปักหมุดกันท้ายคลิปแล้วก็จะมี
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อ
มีโทรติดต่อ
อยู่ใต้ล่างนี้นะครับผม
ครับผม
แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอฝากกับ Klipsch Cinema นะครับผม Cinema Custom Series กันทิ้งเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนประสบการณ์บ้านหลังเดิมๆของคุณให้เป็นโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมๆที่จะจัดการ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
built-in ทุกอย่างครบวงจรที่นี่ที่เดียวที่ Theater House นะครับผม
ครบวงจรที่นี่ที่เดียว Theater House ครับผม
สำหรับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยวันนี้เราก็ต้องขอกราบลากันไปก่อนนะครับพี่วันนะ
ได้เลย ครับผมส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ เดี๋ยวเราต่อติดตามกันต่อไป
ใช่สำหรับรอบหน้าจะมีอะไรดีเราจะมาติดตามกันต่อไปวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีคร
ได้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีคัรับ
บ